วันนี้อยู่กับ Toyota Hiace นะครับในราคาเพียงแค่ 167,000 บาทเท่านั้น สวัสดีครับ ผมดอสนะครับจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Hiace นะครับเป็นตัวหลังคาสูงนะครับสภาพเนี่ยปี 1995 นะฮะแล้วก็สำหรับใครที่กำลังหารถเนี่ยไว้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนั่ง VIP รับแขกนะครับหรือว่าไปแคมปิ้งนะครับหรือว่าจะไปเอาเบาะออกเพื่อไปขนรถไปขนนักเรียน ไปขายของอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเอาไปได้หรือถ้าใครอยากจะอนุรักษ์ไว้บางคนอาจจะฮ่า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 เนี่ยเพราะว่าอะไรปะคุณอาจจะบอกว่ามันจะมีค่าอะไรแต่นานไปเรื่อยๆใครจะไปรู้อาจจะเป็นกลายเป็นรถสะสมก็ได้หรือกลายเป็นรถที่โคตรแบบ โคตรหายากนะฮะโอเคเรามาดูสภาพกันคันนี้พี่พันธ์บอกว่าโคตรนางฟ้าเลยไฟหน้าใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในแล้วก็กระจังหน้าไม่มีแตกหักนะครับโลโก้อยู่ครบหมดเลยแล้วก็ไฟส้มๆเนี่ยอันนี้ของโปรดผมชอบมากส่วนใหญ่แม่งจะแตกลายงาแตกลายงาแล้วก็ด้านสกปรกแล้วก็ไม่สวยแต่นี่ไม่มีเลยนะครับด้านนี้ก็ด้วยนะครับใส่กิ้งเลยของเดิมตามยุคตามรุ่นของเขาเลยนะแล้วก็กันชนหน้าโครเมียมนะครับอันนี้คือชุดแต่งของเขาสมัยก่อนเป็นแบบนี้เลยหน้าหลังด้วยแล้วกระจกอันนี้คือกระจกแต่งนะอันนี้ก็คือของแต่งนะ พี่จำชื่อไม่ได้โบโซซากุหรืออะไรนะที่ยุคการแต่งรถสมัยก่อนที่ใส่ทั้งชุดอะแล้วขับมอไซค์สูงๆเคยได้ยินป่ะของญี่ปุ่นนั่นแหละครับเดี๋ยวผมค่อยดูก็คือนั่นแหละรถคันนี้พร้อมใช้งาน นะภายในเนี่ยตกแต่งสไตล์ VIP ในยุคก่อนนะครับเป็น VIP Retro นะแล้วก็ล้อแม็กสเปคเดิมๆหมดเลยแม้กระทั่งตรงนี้เขายังเก็บของแต่งแบบนี้นะครับอันนี้คือการตกแต่งแบบยุคก่อนแม้กระทั่งตรงนี้ก็ยังอยู่ไม่มีแตกหักเลยนะแม้กระทั่งตรงนี้ก็ยังอยู่แม้กระทั่งเสาหนวดกุ้งก็ยังอยู่โอ้โหดูดีมากทรงรถนี่ไม่มีห้อยนะสีนี่เดิมๆเลยนะครับแม้กระทั่งกระจกกับฟิล์มเนี่ยก็ยังของเดิมตามยุคตามรุ่นของเขาเลยแม้กระทั่ง2อันนี้ก็ยังอยู่เห็นปะแต่ว่าเสาไม่มีแล้วนะครับ ไฟท้ายเนี่ยไม่มีแตกหักไม่มีแตกลายงาทั้งคู่เลยนะฮะแล้วก็กระจกหลังอันนี้ใช้ประโยชน์ได้จริงคือผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะคันนี้แม่ง perfect มากๆนะฮะ โอ้โหนะครับตรงนี้แม่งคิดดูดิจนเหลืองอ่ะนะแต่มีตำหนิตรงนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากใส่ของบ้างเนี่ยก็คุณใส่ได้แค่ตรงนี้หรือถ้าข้างหลังไม่มีคนคุณก็เอาข้างหลังเอาตรงข้างหลังเนี่ยใส่ได้ไหนๆก็เปิดมาแล้วดูนี่คือ VIP สมัยก่อนนะแล้วก็อันนั้นทีวีรุ่นเก่านะครับไม่รู้ว่ายังติดอยู่ไหมนะแต่อันนี้คือการแต่ง VIP สมัยก่อนเลยนะฮะทุกคน โอ้โห สำหรับใครที่จะเอาไปกินบุญนะครับหรือว่าเอาไปญาติพี่น้องไปกันหลายคนไปเที่ยวต่างจังหวัดแต่งงบเราแม่งน้อยงบเรามีแค่แสนกว่าบาทเนี่ยนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าผมหาแบบนี้ 5-6 หมื่นได้คุณหาได้แต่สภาพคุณสู้คันนี้ไม่ได้แน่นอนคุณลองดูสภาพคุณลองดูช่วงล่างเครื่องเกียร์ก่อนคันนี้แม่งพร้อมคุณไม่ต้องเอาไปแล้วไปเสียเวลาหาไฟท้ายไม่ต้องเสียเวลาหาล้อไม่ต้องเสียเวลาหาเบาะไม่ต้องเสียเวลาหาเครื่องถ้าคุณอยากจะได้เสียงเลโทรแบบสมัยก่อนคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะทุกอย่างมาครบแล้วคุณดูดิ โอ้โหบ้าเลยมาฮะมาดูข้างในกัน เบาะนะครับมีให้3แถวเลย สภาพใช้งานได้หมดทุกแถวเดี๋ยวผมจะส่งเสียงอันตรายข้างในต๊อปเตรียมตัวไอ้น้องเดี๋ยวพี่จะเปิดให้นี่ไงการเปิดยังเลโทรอะต๊อประวังนะระวังหัว แล้วแอร์มีให้ทุกช่อง ใช้งานได้หมดแอร์เย็นนะครับฉ่ำจนคุณบอกว่าพี่ดอสครับหยุดเถอะอย่าทำอย่างนี้กับผมเลยมันหนาวมันขนาดนั้นเลยนะทุกคนแล้วความโหดความเหี้ยมความสำคัญอยู่ที่ไหนวะเราไม่รู้เพราะมันกำลังจะชนหัวเราแล้วนี่ข้างบนนี่คือของดีเลยสุดๆอะนะครับ มาดูด้านหน้ากันดูสภาพเบาะดิ ไม่มีขาดปีกไม่มีล้ม นะฮะ อันนี้ที่วางแก้วที่วางแขน คอนโซลหน้านะครับ อันนี้ปี 1995 ได้เครื่องดีเซล 3,000 ดีเซลด้วยนะเกียร์ธรรมดานะครับ ใช้งานง่ายสตาร์ทติดชึ่งเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู เป็นไงล่ะ ตึ้ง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 ขึ้นมาเลยนะครับ คุณจะได้เสพอะไรวะเสพเสียงเลโทรเสพทุกอย่างที่เดิมๆของเขาเลยในราคาเพียงแค่ 167,000 บาทเท่านั้นนะครับเพราะอะไรถึง 160,000 ทั้งที่คันที่แล้ว 150,000 เพราะคันนี้หลังคาสูงนะครับแล้วก็ปีใหม่กว่าอันนี้ปี 1995 เลยนะฮะแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำด้วยนะครับโอเคเรียบร้อยนี่คือสภาพเครื่องเดิมๆปกติต้องวางอะไรพี่เจใช่ปะ
ใช่ครับ
อะไรพวกนี้แต่นี่แม่งเดิม แล้วข้อดีคืออะไรวะพี่
หนักเลย ครับผม
ข้อดีคือสตาร์ทติดเลย
โอ้โห
พี่ว่าสุดยอดไหม
สตาร์ทติดง่ายรถปีเก่าแต่ว่าสตาร์ทติดถือว่าไม่ธรรมดา
ใช่พี่
ครับผม
แล้วคือผมไม่ได้เผาหัวนะพี่เอกบอกให้ผมเผาใช่ไหมผมไม่เผาเลย
ไม่เขาเลย
สตาร์ทติดเลย โอ้โหเป็นไงล่ะทุกคนแม่งอึ้งก็ถ้าใครอยากได้เนี่ยมาหาผมแต่ถ้าคุณอยากให้พี่เอกได้ค่าคอมต้องทำไง
ก็มาหาผม
คือถ้าอยากมาหาผมมาหาผมแต่ถ้าอยากให้พี่เอกได้ค่าคอมต้องมา
มาหาพี่อีก
สุดยอดนั่นแหละก็ประมาณนี้ไหนบอกเบอร์พ่อเขาหน่อยดิพี่
081-519-8985 คุณสุพรรณ อีกหนึ่งเบอร์ 081-314-2568 สายด่วนเจ๊อมรรัตน์
แล้วมาดูรถได้ที่ไหนพี่
ถนนรามคำแหง 164 ติดกับปั๊ม PT ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 07.00 ถึง .00
แล้วเพจเราชื่ออะไร
เพจนะครับ
ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์
อ๋อ
ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์แต่ถ้า YouTube เราล่ะต้องพิมพ์ว่า
บริษัทดีพรรณรัตน์ 1999
สุดยอดเยี่ยมมากแล้วถ้าเกิดอยากแลกรถอ่ะ
อยากได้รถคุณมาได้เลยครับคุณครับ
ไม่ ต้องมาเพราะไม่มีรถใครเก่ากว่าเราแล้ว
ก็เผื่อเขาอยากจะได้รถคันนี้เขาอาจจะมีเก่ากว่านี้แล้วมาเทิร์
โอเค
นได้ครับ
ก็วันนี้ผมกับพี่เอกเนี่ยจะไปกันก่อนฝากราคาด้วย 167,000 บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากให้พี่เอกได้ค่าคอมเนี่ย
มาหาผมเลยครับ
แต่ถ้าอยากให้น้องพันธุ์ได้ค่าคอม
มาหาน้องพันธุ์
มาหาน้องพันธุ์ได้ไงต้องทำยังไงถ้าอยากให้พันธุ์ได้ค่าคอม
ก็อยากให้น้องพันธุ์ได้ค่าคอมก็ หมายความว่าเพจหาน้องพันธุ์
ทักไปในเพจนะครับแต่ถ้าอยากให้ท็อปได้ค่าคอมล่ะ
ทักไปในเพจ ก็ ทักมาในเพจเหมือนกัน
ไม่คอมเมนต์ใต้ YouTube นะครับเราให้เบอร์ท็อปไว้ท็อปก็จะได้ค่าคอม
อ๋อ ยอดเลย
โอเคประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ